โอ้ย กว่าจะลงไปถึงแมคโครได้ เล่นเอา ไส้เลื่อนขึ้นแล้วเนี่ย แทบจะเป็นไส้เลื่อนเลย โอ้ย <coughs> สวัสดีครับ สวัสดีแล้วก็ทักทายพี่ๆน้องๆ FC ยามมื้อเช้ายามมื้อเช้า โอ้ย โอ้ย เส้นทางลงไปหาแมคโครครับ บ่รู้ว่าผมมาถูกทางหรือผมมาผิดทางกันแน่นะ โอ้ มันมายากมาซ่าเนาะ พากันนอนบ่อครับ นอนบ่อ น่าจะมีแค่เถ้าแก่มั้งนอนเนี่ย โอ้ย ตรงนี้แสดงว่าเส้นทางนี้ รถดำไม่ได้วิ่งแล้วนะเนี่ย น่าจะวิ่งตั้งแต่ช่วงวันแรกๆนู่นแหละ ผม วันเข้ามารอบสองผมยังไม่ได้มานะครับ ผมก็เลย นึกว่าเขาเจ้าเที่ยวทางนี้อยู่ ผมก็มาทางนี้ สภาพ <laughs> โอ้ย ผู้เฮ็ดทางก็เฮ็ดคือแท้ อ้าว โอ้ย น่าจะจริง น่าจะเขาเจ้าบ่แล่นแล้วนะ ทางเส้นนี้ครับ รถดำน่าจะบ่ได้เที่ยวแล้ว น่าจะเป็น มีแต่ฮอยรถไถแล่นมาซื่อๆครับ โอ้ย โอ้ พ่อใหญ่น้อง ไอ้น้องหาดน้ำวะ เตรียมน้ำ โอ้ สูบน้ำลาดถนนตัวนี้ แสดงว่างานนี้ถืกไทบ้านเขาเจ้าว่าให้แล้วนี่ โอ้ย เป็นจั่งใดล่ะบาดนี้ เอาเว้ย <laughs> โอ้ย ตาย เดี๋ยว เดี๋ยว ข่อยสิไปจั่งใด เดี๋ยว โอ้ ห้อยแมคโครมาขุดไว้พี่น้องเอ้ย น้องมันมาขุดไว้ สีไพร เอา มาจังได๋อีกแมงวันนี่ บูไปได้คือเก่า คนจังเฮา ของแท้ <laughs> โอ้ย บ่ฮู้ว่าขุดเอาซื่อใดครับพี่น้อง เออ รดน้ำ รดน้ำ ไปแล้ว ไปหดน้ำแล้ว พ่อใหญ่น้อง วาไรตี้ โอ้ย เอาซื่อใดเนาะ บาดนี้เนาะ ฮะ บ่ติดบ่ <laughs> โอ้ อยู่ดากก็สั่นว่า เอา รถพ่อใหญ่มอดครับ คำว่ามอดนี่ภาษาอีสานวันละคำครับผม หรือไม่ติดนั่นเองนะครับ โอ้ แต่งเป็นไฮ่นาเบิดละ ตีป่าเบิดแล้วครับ แม่นเอิดเติดป่านี่ อยู่ดากกัน เอาละ เอาละว่า ติดแล้วบ่ เดี๋ยวลงไปถามก่อน เดี๋ยวลงไปถาม ลงไปถาม ติดไป บ่ติดบ่ เอ้า นึกว่าติด <laughs> เอาว่าติดว่าซั่นนะ เอา ติดแล้วครับพี่น้อง ไปแล้วคุณ อาลาดแล้ว โอ้ นี่เพิ่นมาตัดไม้ยูคานำ เงี้ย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  โอ้ตันใหม่อยู่ค่ะ ตันจักบาทอยู่นี่ มันตันจักบาท ฮะ เจ้ โอ้ ตัดอย่างเดียววะดิ <laughs> โอ้ขายเสียนี่บ่นี่ เจ้ เอาไปใช้ไปเพราะยี่ลองบ่ เฮ้ยลองเท่าไหร่ก็ พันอยู่
ขายหรอบ่ ขายหรอบ่
บ่มี ครับ ปีนี้มันนั่นพ่อใหญ่น้อยเด้อเราไปเอา หน้าครับหน้าก้อน โอ้ แน่นอนเลย บังคับทิศทางให้ลงเลย เรียบร้อยครับ อ่ะเดี๋ยว ให้พ่อใหญ่เข้าไปครับเดี๋ยวผมจะไปเติมน้ำมันครับ แฟม มาเกือบต้นไม้ล้มใส่รถเด้ เติมน้ำมันนู่นครับนู่นน้ำมันอยู่นู่นนะน้ำมันอยู่กับเทรลเลอร์ เดี๋ยวเราจะไปเติมน้ำมันก่อน นะครับ การวิ่งงานนะครับแต่ละทีมก็จะต่างกันนะครับ บางทีมก็มีน้ำมันให้บางทีมก็ไม่ได้มีน้ำมันให้นะครับ แต่อยู่กับ ตาฮก เจ้าแนนเนี่ย แล้วก็ตาซุยนี่จะมีน้ำมันนะครับ หลีถังนี่ ไม่ได้มีสำรองน้ำมันให้เพราะว่า รถ อะไรวะ เติมเองนะครับเติมเองแต่มันข้อดีก็คือว่าถ้าเติมเองอ่ะ ก็คือเราได้รับเต็มๆนะ เมื่อกี้ที่ผมหยุดพูดเพราะว่า น้าแกเอารถมาขวางทางพอดี ลูกชายแกครับไม่ใช่ลูกเขยไม่ใช่น้าลูกเขยครับ น้าก้อน แก เป็นหลานแม่ยายผมนะครับเป็นหลาน แกมาได้เมียอยู่หมู่บ้านนี้ นี่ทีมงานพากันนอนอยู่นี่นะ เติมน้ำมันก่อน เติมน้ำมันก่อนน้ำมันเหลือไม่เยอะ การที่มีน้ำมันสำรองให้เราก็ดีอย่างหนึ่ง เราก็จะมีเงินเหลือนะครับ เหลือพอที่จะ เอาไปใช้จ่าย อย่างอื่นได้นะครับเพราะว่า เวลาเราเขาคิดเงินให้เรา นะครับเขาก็หักค่าน้ำมันอยู่ดีนะครับก็เหมือนเราเอาเงินเราที่เราวิ่งงานในแต่ละวันซื้อน้ำมันนะ นี่ ต่างคนต่างทำมาหากินครับนี่แหละรายได้ ในแต่ละวันของแต่ละคนไม่เหมือนกัน นะ พากัน <laughs> แล้วแต่ใครจะหาไสได้พี่น้อง เพิ่นก็หาเฮาก็หาคือกัน นี่ครับอาชีพคนบ้านนอกครับ เราไม่เคยไปดูถูกและเหยียดหยามอาชีพใคร นะครับ การที่เรา รักในอาชีพตัวเองทำในอาชีพตัวเองเราไม่ได้ไปเบียดเบียนคนอื่นนี่มันก็มีความสุขอีกอย่างหนึ่ง นะครับมันไม่ต้องไป ดิ้นรนอะไรมากมาย เพื่อที่จะ ให้ตัวเอง ถึงกับขั้นว่ารวยนะครับนี่ก็อยู่กันแค่นี้ครับทำกันแค่นี้ อยู่กินง่ายนอนง่ายอย่างเงี้ยนี่ ที่นอน ทีมงานก็พากัน นอน ส่วนตัวผมตั้งแต่กลับมาจากบุรีรัมย์ก็ไม่เคยได้นอนบ่อนะครับเพราะว่า ภาระหน้าที่ของผมก็คือตื่นเช้ามาก็ต้องดูแล พ่อนะครับเอายาหาอยู่หายาให้แกวันนี้ก่อนออกมาก็ไปเตรียมยา ไปปลุก ครับนอนยังไม่ตื่น ก็ไปปลุกแกเพราะว่าผมตื่นแต่เช้าครับผมตื่นประมาณตี 5บางวันก็ตี 4:30นะครับก็จะไปปลุกแกเพราะว่าให้แก อาบล้างหน้าแปรงฟันแล้วก็ ทานข้าวให้ตรงเวลาแล้วก็ทานยานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม วันนี้ก็ มาวิ่งงานอยู่กับโชคผสมสุขครับ หลีถังก็อยู่ตรงนี้ครับนี่ถัดกันไป ไม่ถึงกิโลหลีถังอยู่นะครับก็ แบ่งๆกันไปนะครับช่วยกันแต่ละฝั่งแต่ละทีม นะ มันไม่ใช่ อะไรที่จะ มาพูด ให้กันได้นะครับ เราก็ทำไป นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ก่อนจากก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามฝากไว้ด้วยครับกับทีมงานโชคผสมสุขหลีทั้งจงเจริญแล้วก็โชคสมคิดนะครับ ในโซนที่ผมวิ่งอยู่นะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขทุกๆคนครับ